ร้องยังอ่ะ
อืม
เอาดิ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวกันให้จุดเทียนให้
เออจุดเทียนไม่เวียนวนเลยอ่ะ
เทียนเวียนวน
คืออะไรคะ
เพลงเหรอ
จุดเทียนเวียนบนเนี่ยต้องเวียนทางขวาด้วยนะจุดเทียนเนี่ยอย่าเวียนเป็น อ้าว
ว้าว
จะไม่อยู่ใกล้
อีฟร้องเอาลูกอีฟขึ้นต้นเสียงเอาลูก
อ่ะ
เอา
หนึ่ง
สองสาม
Happy birthday
Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to
ลุงปู
you.
แม่เล็ก
เอา อ่าอ่าอ่าน้องเล็กมาก
อ่าแม่ วันเกิดน้องเกิดมีความสุขนะ และก็คุณพ่อมีความสุขมากๆนะ และก็อย่าพรุ่งนี้วันใหม่นะ ห้ามเอาความหลังมาพูดกัน
สุขสันต์วันเกิดนะ
เออเอาแต่พระคัมภีร์ว่ากัน
ขอบคุณครับ
เออ นะ
เช่นเดียวกันเช่นกันเช่นกัน
สุขสันต์วันเกิดค่ะคุณลุงปูคุณแม่
เออ โอ้โอ้
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้มันเกิดวันใหม่แล้ว
ใครใครแจ๋วเอามีดมา
เออ